แล้วบังเอิญว่าพี่สองคนน่ะเป็นนักบินสายการบินที่เข้ามาแบบทุนสายการบินเหมือนกัน ฉะนั้นที่เราจะมาแชร์การไลฟ์กันนะคะ ก็จะเป็นในส่วนของการสอบเข้านักบินทุนสายการบินโดยเฉพาะเลยนะคะ ถ้าน้องมีคำถามส่วนอื่นไม่ว่าจากการสอบเข้าสายการบินแบบอื่น หรือว่านักบินแบบอื่น ก็สามารถฝากคำถามไว้ได้นะคะ พี่จะเก็บข้อมูลเหล่านั้นนะคะ แล้วก็ไปถามคนที่เป็นแบบนั้นจริงๆ แล้วก็เอาข้อมูลมาแชร์กันมาฝากกันให้นะคะ แล้วเดี๋ยวขอเวลาคุณเจกพูดอะไรนิดนึงค่ะ เรียนเชิญค่ะ
ก็จริงๆก็ไม่มีอะไรมากก็คือคำถามว่าพี่เรียนอะไรถึงได้เป็นนักบินพี่มาเป็นนักบินได้ยังไงทำไมพี่ถึงมาเป็นนักบินมันคือมันก็คืออย่างที่อย่างที่คุณหญิงบอกมันเป็นคำถามที่แบบซ้ำๆก็ถ้าก็เห็นด้วยว่าถ้าสมมติว่าเราเราเอ่อคุยกันแบบยาวๆแบบรายละเอียดแล้วก็อัดไว้แล้วก็ให้น้องที่คนที่สนใจเนี่ยไปตามดูทีหลังก็ก็เป็นเรื่องดีก็เลยมาเข้าร่วมโปรเจกต์นี้ด้วยคนนะครับแล้วผมก็จะเป็นเอ่อตัวแทนของฝั่งของฝั่งที่สอบการบินไทยกับไทยสมายนะครับส่วนตัวแทนของฝั่งอื่นๆนะครับอย่างเช่นบางกอกแอร์เอเชียอะไรอย่างนี้ก็จะเป็นของฝั่งคุณหญิงครับผมก็ถือว่าเป็นผู้ผู้มีประสบการณ์ตรงทั้งคู่นะครับ
อืม เป็นตัวแทนของฝั่งผู้ชายแล้วก็ฝั่งผู้หญิงเนอะ
ใช่
เออ อันนี้ก็คือที่มาที่ไป
เพราะว่าก็จะมีคนถามว่าคนถามว่านักบินมีผู้หญิงไหมครับมีแต่ว่าไม่ใช่ทุกบริษัทนะครับก็อย่างไทยสมายกับการบินไทยก็ยังไม่มีนักบินผู้หญิงแต่ว่าบริษัทอื่นมีกันหมดแล้วนะครับ
อืม ใช่ใช่ คือพี่อ่ะ คือที่ที่พี่สองคนอ่ะมาสู่โลกออนไลน์อ่ะ เราก็มีความตั้งใจที่จะแชร์ข้อมูลให้น้องๆแหละ แต่ว่าเราก็อยากจะ move on สักทีอ่ะ ถ้าหากว่าคำถามมันยังเป็นเรื่องเดิมๆซ้ำๆอ่ะ
อืม
พี่ก็จะ move on ไม่ได้อะไรอย่างนี้นะคะ ก็โอเคเนอะ อันนี้ก็คือที่มาที่ไป แล้วก็เดี๋ยวก่อนจะไปพูดถึงเรื่อง topic หลักวันนี้ก็คือเรื่องของคุณสมบัติ เดี๋ยวพี่ขอเกริ่นง่ายๆสั้นๆให้กับน้องๆก่อนนึกว่าจักรวาลของนักบินเนี่ยมีอะไรบ้างแตกต่างกันยังไง แล้วก็พี่จะพูดในส่วนไหนนะคะ โอเคนะน้องๆ มาหวังว่าน้องจะเห็นกันชัดนะ คือชัดกันใช่ปะ คือจักรวาลของนักบินเนอะ น้องมันก็จะมีอยู่เยอะเลย ไม่ว่าจะเป็นส่วนของนักบินส่วนตัว แล้วก็นักบินอาชีพใช่ไหม นักบินส่วนตัวและนักบินอาชีพเนี่ยก็จะถือใบอนุญาตที่ไม่เหมือนกันนะคะ แล้วในส่วนของนักบินที่เป็นอาชีพหรือว่าทำมาหากินด้วยการเป็นนักบินน่ะ คร่าวๆเลยนะ ก็จะแบ่งเป็นส่วนของนักบินสายการบินนะคะ แล้วก็นักบินอื่นๆ ในส่วนของนักบินอื่นๆเนี่ยขอข้ามไปก่อนนะ เดี๋ยวค่อยกล่าวถึงมาในส่วนของนักบินสายการบินก่อน สายการบินเนี่ยเขาจะรับสมัครคนเข้ามาเป็นนักบินเนี่ยด้วยวิธีการสองแบบก็คือ นักบินทุนสายการบินนะคะ แล้วก็นักบินทุนส่วนตัวค่ะ นักบินทุนส่วนตัว คิว พี จะย่อมาจาก
Qualified Pilot
มันมันคืออะไรคะพี่เจค
Qualify ก็คือผ่านมาแล้วก็คือคนที่มีถือใบอนุญาตนักบินพาณิชย์ตรีมาแล้วนะครับ อืม ก็คือเหมือนกับว่าไปเรียนเองมาแล้วก็มาสอบเข้าสายการบินครับ
อืม คือต้องไปลงทุนเรียนให้จบก่อน มีใบอนุญาตก่อนจะมาสอบเข้าสายการบินได้นะคะ ส่วน เอส พี เนี่ยย่อมาจาก Student Pilot มันก็คือ
ก็คือก็คือคนที่สอบเข้ามาแบบสอบเข้ามาเป็นนักเรียนเลยอะครับ คือคืออยากเป็นนักเราอยากเป็นนักเรียนเกี่ยวกับเออเราอยากเป็นนักเรียนของนักบินเราก็สอบเข้ามาเป็น Student Pilot โดยที่เราแบบก็คือของเราแค่เรียกว่าอะไรดี จบแค่ปริญญาตรี โดยที่เราไม่ต้องรู้อะไรเกี่ยวกับเครื่องบินเลยก็ได้นะครับ
อืม
แล้วก็มาสอบ่
ใช ใช
เสร็จปุ๊บ่ ใช่ถ้าสอบอยู่ในเกณฑ์ถ้าสอบผ่านอยู่ในเกณฑ์ที่เขาต้องการเขาก็จะส่งเราไปเรียนทั้งหมดที่เราต้องจำเป็นต้องรู้สำหรับการขับเครื่องบินนะครับ
อืม
อืม
คือง่ายๆถ้าหากว่าเปรียบเทียบกับคนในวงการแพทย์หรือว่าอาชีพหมอเนอะการสอบแบบ คิว พี อ่ะคือคนที่เรียนจบหมอมาแล้วมีใบอนุญาตหมอมาแล้วนะคะแล้วก็รับเข้าทำงานแต่ว่าอ่า เอส พี หรือว่านักบินทุนอ่ะก็คือน้องน้องที่แบบเพิ่งจะจบม หก มาอะไรอย่างเงี้ยหรือว่าใครก็ตามที่ยังไม่เป็นหมออ่ะมาเรียนหลักสูตรแล้วก็อ่าเราก็จะเป็นพนักงานของสายการบินเลยเนอะอันนี้ก็คือเส้นทางที่แตกต่างกัน ซึ่งพี่ทั้งสองคนจะเป็นแบบนักบินทุนของสายการบินนะคะ จะเข้ามาในรูปแบบนี้แล้วก็จะแนะนำน้องในรูปแบบนี้ก่อนนะคะ รูปแบบอื่นไม่ใช่ว่าพวกพี่จะมองข้ามนะ แต่ว่าขอเก็บไว้ในโอกาสต่อไปเนอะอ่าที่พี่หญิงแบ่ง ที จี เป็น generation แรกเพราะว่าเขาอะเป็นสายการบินอ่าแรกในประเทศไทยเลยที่มีการสอบนักบินทุนสายการบินเนอะแล้วเขาอะก็เปิดมานานแล้วนะคะมีประวัติมีประวัติศาสตร์ที่ยาวนาน ที่เขาแตกต่างกับสายการบิน Generation สองนะคะก็คือของการบินไทยเนี่ยถ้าหากว่าสอบได้แล้วอ่ะเขาก็จะจ่ายค่าเรียนในหลักสูตรนักบินพาณิชย์ตรีให้เลยนะคะอ่าส่วน Generation สองเนี่ยก็ก็คือจะเป็นรูปแบบของทุนนะคะที่เราจะต้องใช้คืนหลังจากที่เราอ่ะได้เป็นนักบินแล้วนะคะนี่คือความแตกต่างของ Gen หนึ่งและ Gen สองส่วนความเหมือนกันของ Gen หนึ่งและ Gen สองก็คือว่าทุกคนที่สอบผ่านการคัดเลือกนะคะก็จะได้เข้าบรรจุหรือว่าเป็นพนักงานของสายการบินเลยตั้งแต่ที่เราสามารถผ่านการสอบคัดเลือกได้นะคะฉะนั้นตอนที่น้องสอบเข้ามาแล้วอ่ะน้องจะเป็นพนักงานของสายการบินตั้งแต่ที่ยังไม่เข้าเรียนเลยนะคะอืมแต่ Generation สามค่ะน้อง ทั้งนกแอร์และไทยไลออนแอร์นะคะ จะเริ่มได้เป็นพนักงานสายการบินก็ต่อเมื่อน้องเรียนจบหลักสูตรนักบินพาณิชย์ตรีนะคะ นี่คือที่มาที่ไปแล้วก็ประวัติศาสตร์นะคะ พี่เจคะมีอะไรจะเพิ่มเติมในส่วนนี้ไหมคะ
ก็ตามนั้นเลยครับ แต่ว่าแต่แต่ถ้าผมจำไม่ผิดนะของของไทยสมายเนี่ย จะ ไทยสมายจะคล้ายๆกับการบินไทยนิดนึงตรงที่ว่าจะได้เป็นเหมือนกับ ไอ ดี ของพนักงานบริษัทจริงๆอ่ะคือตอนที่หลังเรียนจบแล้ว อืม แต่ว่าของของที่อื่นน่าน่าจะเป็นอย่างที่ว่าก็คือว่าเราเซ็นเป็นอ่าพนักงานบริษัทได้ได้ได้เลขพนักงานของบริษัทนั้นไปเลยครับ แต่ยกอาจจะอาจจะยกเว้นการบินไทยกับไทยสมายซึ่งเขาอาจจะดำเนินนโยบายคล้ายๆกันก็คือ ก็คืออยู่ในบริษัทแหละ แต่ว่ายังไม่ใช่พนักงานตัวจริงนะครับไปเรียนให้จบก่อนจะแล้วกลับมาเซ็น
อื ม
อืม
อ๋อ เป็นอย่างนี้นี่เอง
ใช่
แต่ว่าระหว่างเรียนอ่ะพี่พี่เจกก็ก็ได้พวกเงินเดือนอะไรเปล่าวะ
ใช่ครับ ก็การบินไทยกับไทยสมายจะได้เงินเดือน แต่ละเดือนนะครับ เดือนละเท่าไหร่ก็ว่าไปนะครับก็เล็กน้อยเป็นค่าแบบเป็น
<laughs>
<laughs> เป็นค่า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 กินค่าอยู่เบาๆอะนะครับค่าข้าวค่าอะไรแต่ส่วนใหญ่เนี่ยถ้าเกิดเราเราไปเรียนที่โรงเรียนการบินเนี่ยก็คืออ่าข้าวสามมื้อเขา cover ให้หมดแล้ว แล้วก็พวกที่อ่าที่พงที่พักอะไรก็คืออยู่ในอยู่ในค่าเรียนหมดแล้ว เพราะฉะนั้นส่วนที่เขาเพิ่มมาให้ในแต่ละเดือนเนี่ยที่เขาจ่ายให้เนี่ยก็คือเหมือนกับอ่าซื้อของกินของใช้เล็กๆน้อยๆมากกว่าครับผมก็คือเขาไม่ได้ที่ที่บอกว่าไม่ได้เป็นไม่ได้เป็นไม่ได้เป็นพนักงานเนี่ยไม่ใช่ว่าลอยแพไปเลยนะคือเรายังอยู่ในอาณัติบริษัทแหละ
ใช่ก็
แต่ว่าเรายังไม่ได้ทำงานให้บริษัทแค่นั้นเองอืมเขาก็เลยยังไม่ได้ให้เป็นพนักงานตัวจริงครับผม
อ่าฮะ อืม อันนี้ก็คือรูปแบบนะคะน้องๆก็จะเห็นได้ว่าการเป็นนักบินทุนสายการบินเหมือนกันอ่ะมันก็จะมีความแตกต่างกันอยู่อะเนอะแล้วถ้าหากว่าเดี๋ยวมีอะไรอ่ะพี่ก็จะใส่แทรกละกันแต่ว่าตอนนี้หญิงเองก็นึกอะไรไม่ออกแล้วถ้าน้องๆไม่มีอะไรเดี๋ยวเราจะไปในเรื่องของคุณสมบัติในการสมัครนะคะซึ่งเป็นหัวใจสำคัญที่จะมาแชร์กันในวันนี้นะคะโอเคในส่วนของคุณสมบัติที่ทางสายการบินกำหนดนะคะว่าคนที่มีคุณสมบัติเหล่านี้นะคะสามารถเข้ามาสอบนักบินทุนสายการบินได้เนี่ย